สวัสดีครับพบกับเรานะครับศูนย์รถยนต์ DDS Car Center นะครับผม
ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับทางเพจของทางร้าน DDS ด้วยนะครับ
ก็สิ้นเดือนแล้วนะครับผม31แล้วนะครับแป๊บเดียวก็ สิ้นเดือน หมดปีใหม่แล้วนะครับก็เริ่มเข้าสู่เดือนต่อไปนะครับผมใครหารถคันไหนนะครับ DDS Car Center นะครับยังมีบริการนะครับผมเช็คเช่นเดิมนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับผมทุกจังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ สนใจชมคันไหนนะครับผมทักทายกันได้เลย นะครับมีรถเข้าใหม่หลากหลายมากนะครับนี่ Titan Athlete โอ้โหหล่อเท่จัดจ้านแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
598,000 บาทครับ
598,000 บาทนะครับผมโอ้โห
ใช่ครับผมเป็นตัว GT Athlete
หน้าตาก็หล่อนี่แต่งครบเลยนะล้อเลอะจัดทรงโป่งคิ้ว
ใช่ครับ
roll bar หลังนะครับ rack หลังคาด้วยนะครับผม
เป็นชุดแต่งรอบคันเลยฮะ
ใช่นะครับใครอยากชมคันไหนนะครับทักทายกันได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เรา รอเพื่อนๆเข้ามากันนิดนึงนะครับผม
ใครที่กำลังหารถกระบะนี่ตัวไททัน Athlete ที่พี่เคแจ้งอะฮะคันนี้เลขไมล์แค่ 90,000 กิโลนะครับรถปี 2021
แล้วก็หรือถ้าเกิดใครนะครับนี่แนวบึกบืนลุยนะครับ Ford Ranger นะครับนี่ตัว Storm นะ ครับ
Stormtrak ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับผม นี่ Ranger นะครับ คันนี้ปีราคาเลขไมล์เท่าไหร่ครับว่า
ขออนุญาตเลยครับคันนี้รถยังไม่ได้ลงโฆษณานะ ขออนุญาตนะครับ
นี่หน้าใหม่นะหน้า New Next Gen แล้วนะครับผมหน้าใหม่แล้วนะครับ รถวิ่ง 40,000 โล
คันนี้รถปี 2024 ราคา 928,000 บาทครับผม
928,000 บาทนะครับผมรถวิ่งกี่กิโลครับ
ใช่ครับ คันนี้เลขไมล์ 40,000 กิโลครับ
โอ้โห
รถมือเดียวนะ
พร้อมๆเลยนะครับตัวนี้
ยางก็ปี 25 เลยครับพี่เคยางใหม่ๆเลย
มีกุญแจไหมอ่ะอยากพาชมภายในกระบะ4ประตูมากเลยนะครับซึ่งบอกว่า
ได้ครับ
มันจบจริงๆนะคือ ขับ แรงเหมือนรถเก๋งนะครับแต่ลุยมากกว่านะครับเจอธงเจอทางเจอหมอนเจอลูกระนาดเจอน้ำสบายกว่า อ่ะเดี๋ยว รอกุญแจนิดนึงนะครับหรือถ้าเกิดใครหารถเล็กๆนะครับนี่ Toyota Yaris นะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ CHR นะครับ Honda CRV นะครับ 600,000 ปลายๆ อ่ะเปิดแล้วเนาะ นี่อย่างแรกนะครับ นี่มีไฟ welcome นะครับผม นะครับนี่มีไฟ welcome นะครับกล้อง360องศา นี่กล้อง360นี่ option จัดหนักจัดเต็มนะครับเนี่ย ล้อเลอมาครบหมด rack หลังคา roll bar หลัง อย่างหล่อนะ
หล่อมาก
Stormtrak ตัวนี้ ไฟท้ายนี่ LED หมดแล้วนะครับ นี่โลโก้แบบนี้ก็ซ่อนกล้องไว้แบบนี้คือขับง่ายนะเพราะว่าด้วยเซ็นเซอร์ด้วยกล้องต่างๆนี่เซ็นเซอร์นี่มียันมุมข้างเลยนะครับนี่ เซ็นเซอร์มุมข้างมุมหลัง โอ้มีตัวเหยียบบันไดด้วยนะครับ กุญแจ keyless นะครับผมตัวนี้ มาดูข้างในนะครับ นะกระบะเดี๋ยวนี้ภายในนี่จริงๆมาครบหมดนะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับปรับหลากหลายทิศทางเลยนะครับ รถวิ่ง 40,000 โลนะพวกนี้เดิมโรงงานหมดนะครับพวกนี้ผ้าเบาะหนังตะเข็บมาจากโรงงานหมดนะครับตัวนี้ Stormtrak นะครับแอร์แบ็กข้างครบหมดนะครับพวงมาลัย บอกเลยว่าใครได้ขับนะครับผมพวงมาลัยเขาอารมณ์ feeling แบบ โอ้โหกระชับมือมากนะครับแล้วก็พวงมาลัยอย่างเบานะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ที่ ค่ายไหนก็ตีฟอร์ดเขาไม่ลงจริงๆนะเรื่องระบบพวงมาลัยเขาเนี่ยนะครับพวงมาลัยเขานี่แบบ เบากระชับขับง่ายคือ คันเนี่ยข้างนอกมันดูใหญ่บึกบึนนะ แต่ขับจริงๆแล้วขับง่ายมากนะครับผมก็ต้องยอมรับการออกแบบเขานะ นี่ระบบจอมาหมดแล้ว เบรกมือไฟฟ้านี่เกียร์ ก็รถวิ่ง 40,000 โลรถมี warranty ถึงเมื่อไหร่นะครับว่า
รถคันนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราเช็คให้สักครู่
รถ ได้เดี๋ยวขอปีราคาเลขไมล์อีกทีหนึ่งนะกับใครที่หานะครับผม Stormtrak นะครับ4ประตูออโต้
คันนี้รถปี 2024 นะครับ เลขไมล์ 40,000 กิโล ราคาพิเศษ 928,000 บาทครับผม
รถมี warranty ยังไงบ้างครับ ก็ใช้สบายๆนะรถปี 2024 ไมล์ 40,000 โล นะครับผม อุ่นใจสบายใจเลยนะครับไททัน ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะครับผม ต้องว่าเปิดนิดนึงนี่
ได้ฮะตัวนี้ยาริสนะครับ
ยาริสตัวนี้นะถ้าเกิดเป็นไอ ตัวยาไอตัวเอทีฟที่เป็น ตัวคันใหญ่ๆอ่ะ4ประตูผมบอกนะว่าเครื่องมันไม่วิ่งเท่าตัวนี้นะ ตัวนี้ขึ้นเขาขึ้นดอยนี่แบบวิ่งกว่าเยอะเลยนะครับผม ตอนนั้นเพื่อนผมจะมาซื้อนะครับระหว่างตัวนี้กับตัวใหม่นะครับแต่ตัวใหม่มันก็ได้ตัวโฉมใหม่แต่อัตราการเร่งอัตราการวิ่ง นะครับ ตัวนี้ วิ่งกว่าเยอะนะครับผมเป็นรถที่เรียกว่าในความเข้าใจของเราก็คือเป็นรถเล็กนะแต่ข้างในไม่เล็กกว้างขวาง
ครับผม คันนี้รถปี 2019 ครับพี่เครถมือเดียวนะ
ปีละครับผม
เลขไมล์ 70,000 กิโลราคา 328,000 บาทครับ
ยาริสนะ 320,000
ครับผม
ต้องดาวไหมฟรีดาวไหม
คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท
ฟรีดาวนะฟรีดาวผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับ นี่ สภาพสวยใหม่เลยนะครับ เลขไมล์ 70,000 โลนะ
70,000 กิโลครับ
ครับ 6-70,000 กิโลเมตร
328,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทครับพี่เค
สบายๆนะครับ
ใช่ไฟหน้าใสๆ
CHR คันแดงขายแล้วเนาะ
CHR แดงขายแล้วครับตอนนี้
TFDNG เนาะ
มีสีเขียว
CHR แดงขายแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวสีเขียวอยู่นะครับราคา
สีเขียวจะมีอยู่2คันเดี๋ยวผมเช็คให้
ระหว่าง CHR กับ Corolla Cross อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะว่าเปรียบเทียบเป็นยังไงนะครับบางคนก็เอ๊ะจะเอา CHR ดีกว่าหรือว่า Corolla Cross ดีกว่านะครับผมบอกเลยว่า Corolla Cross ด้านหลังกว้างกว่า CHR แต่การขับขี่ผมว่า CHR ขับดีกว่านะ มันเหมือนจุด balance ของตัวรถอะความสมดุลความ balance ของตัวรถอะผมว่า CHR ขับดีกว่า Corolla Cross นะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะส่วนเรื่องการประหยัดน้ำมันเหมือนกันครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลย เครื่องยนต์ตัวเดียวกันการดูแลรักษาง่ายเหมือนกันนะครับผม
สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมเช็คราคาให้ คันนี้มันเรามี2คันเนาะ
ใช่ครับ ไม่ราคามันใกล้เคียงกันอยู่แล้วอ่ะเปิดหน่อย
คันนี้
เปิด
498,000 บาทครับพี่เค
กุญแจก็เปิดง่ายๆนะปล่อย แล้วมันเป็น keyless เนอะแค่เสียบมือเข้าไปก็เปิดได้เลย นี่ภายใน CHR 400,000 ปลายนะ
ครับผม
ครับผม แต่ดีไซน์แล้วแต่ชอบนะแต่ผมชอบดีไซน์ CSR นะครับผม ดีไซน์เขาแบบดู มันดูล้ำมาตั้งแต่เริ่มอ่ะใช้ได้อีกแบบยาวๆนะครับแล้วก็จุด balance จุดสมดุลของตัวรถผมว่าขับดีครับผมขับดีเลยแหละ CSR ขับดีเลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีถ้าเกิดเน้นแนวประหยัดนะครับก็จะมี HRV อีกคันHRV
รอผลพิจารณาถึงจะเปลี่ยนสถานะครับ
นะครับ HRV จะมี ไมล์ 20,000 โลนะครับผม 838,000 กับอีกคันหนึ่งไมล์ 70,000 โลก็ 700,000 กว่าบาทนะครับผมเป็นตัวท็อปทั้งคู่นะครับ HRV เป็นตัว RS นะครับหลังคากระจกทั้งบานนะครับเอาง่ายว่าเป็นตัวท็อปสุดทั้งคู่เลย 700,000 กว่ากับ 838,000 นะครับ
ครับผม
แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งสำหรับใครที่เน้นแนวประหยัดน้ำมันเนาะนะครับใครอยากชมคันไหนทักทายเพิ่มเติมกันได้
ครับ
นะครับสนใจรถที่แต่งยกสูงสวยๆแม็กขอบ 20 โตต้าหรือ Isuzu Smart Cab เกียร์ออโต้ครับ2ยี่ห้อนี้เท่านั้นครับผม โตต้าหรือ Isuzu หรอโอ้โห ตอนนี้ไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลย
ใช่ครับผม ตัว Smart Cab ตัวอ่ะไม่เป็นไรครับพี่อาจจะยังไม่สนใจเดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมก่อนนะเผื่อใครดูนะครับผม อ่ะ เผื่
ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเข้ากันแล้วนะฮะ
อพี่นะครับผมอ่ะ พี่เขาหาโตต้ากับ อีซู ไม่มีเลยนะครับ มีอีซู
เป็น Smart Cab
เป็นตัวนี้นะครับ ล้อจะไม่ใช่ล้อ20นะเดี๋ยวก่อนดูล้อเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้เป็นล้อ18ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ
อันนี้ตัว cab ออโต้นะฮะ
แต่ตัวนี้ได้เกียร์ออโต้
ใช่
นะครับ
528,000 บาทครับพี่เค รถปี 2022
ปี 2022 528,000 Highlander
ใช่ครับ
นะครับเกียร์ออโต้แล้วนะครับ
ตัวคันนี้ได้รถมือเดียวเลขไมล์ 50,000 กิโล
ก็สภาพสวยๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับ 528,000 ตอนนี้ถ้า Isuzu เรามีตัวนี้นะเรามีเป็นตัวนี้นะครับ Highlander Auto นะครับผม 528,000
ใช่ครับผม
นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมรถ อีกคันหนึ่งที่เราแนะนำกันดีกว่านะครับ แล้วก็มี Honda City ตัวนั้นเข้ามาเฮ้ยตัวนั้นมีราคามาอย่างนะ City อ่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
HRV นะครับ
ซิตี้200,000ต้นๆครับพี่เค
เนาะ
200,000กว่าบาท
เผื่อใครหารถในงบประมาณราคาสบายๆนะครับผมก็ตัวนี้นะ
เป็นรถมือเดียว
200,000 หน่อยๆนะครับ อ่ะวันนี้นะครับขออนุญาตเรามาแนะนำกัน นะครับ พี่ชาลี กราบขอบพระคุณมากครับพี่มีแต่รถสวยๆทุกคันเลยค่ะขอบคุณมากเลยครับ เผื่อใครนะครับผมหารถแนวนี้นะที่เราจะแนะนำกันนะครับกับ crossover นะครับผม Mazda CX-3 อยากให้ฟังกันนิดนึงนะครับรถคันนี้เขามี ดีมีเด็ดเยอะเลย
เยอะมาก
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะ ถ้าใครเดินเข้าโชว์รูม Mazda นะครับพี่ชาลีติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมคะถ้าเป็นแบ็คลิสต์เลยโดยที่ยังไม่ปิดอันนี้เรียนตรงๆเลยนะครับว่ายังออกไม่ได้ครับพี่ ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ มีติดเครดิต แล้วปิดไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ครบกำหนดตามระยะเวลาของสถาบันการเงินจริงๆอันนี้เราทำเรื่องให้ได้ นะครับเรายังมีวิธีทำเรื่องหลากหลายให้แต่ถ้าเกิดว่าติดเครดิตแล้วยังไม่ได้ชำระหรือว่ายังคงตรงนั้นอยู่อันนี้เราออกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องเรียนอย่างนี้ว่าไฟแนนซ์ที่เราจัดเนี่ยเราจัดให้กับไฟแนนซ์ที่เป็นสถาบันการเงินชัดเจนนะครับดังนั้นคือเราผ่อนแล้วพี่จะได้เล่มแน่นอน อันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมว่าเรื่องของการแบบบางทีเนี่ย ไฟแนนซ์เราทำไมออกไม่ได้ในกรณีที่ติดเพราะว่าเราจัดกับไฟแนนซ์สถาบันการเงินจริงๆอะครับที่เป็นมหาชนที่เป็นไฟแนนซ์ที่แบบทุกคนรู้จักหมดดังนั้นเรื่องของเล่มทะเบียนที่ ลูกค้าผ่อนไปทุกเดือนทุกเดือนพอผ่อนหมดลูกค้าจะได้เล่มคืนแน่นอนนะครับผม นะครับเดี๋ยว เราพาชมนะครับ รถ EV รุ่นไหนที่เขานิยมใช้กันมากพี่ตุ๊นะครับผม พี่ชาลีครับยินดีครับผมพี่ตุ๊นะครับรถ EV รุ่นไหนที่เขานิยมใช้กันมากที่สุดขอถามเป็นความรู้หน่อยครับ BYD โอเคไหมครับหรือยี่ห้อไหนครับช่วยแนะนำด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมยินดีที่จะอธิบายให้พี่ตุ๊ฟังแบบละเอียดเลยนะแต่ว่าบางครั้งการอธิบายของผมเนี่ยมันอาจจะไปพาดพิงหลายอย่างพี่ตู้โทรหาผมส่วนตัวได้เลยนะ 0814490666 นะครับ 0814490666 แต่ นะครับผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าในรถ EV ปัจจุบันนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผู้ซื้อใช้นะครับจะต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยคือหนึ่งเลยในเรื่องของระบบการชาร์จนะครับถ้าเกิดว่าพี่เดินทางไกลบ่อยนะครับหรือ การวางแผนเนี่ยพี่จะต้องชัดเจนมากนะ ไม่อย่างนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะแบบมีผลในการใช้งานชีวิตประจำวันจริง หรือเดินทางจริง ๆนะครับ อย่างที่สองนะครับ ผมบอกเลยว่าระยะของกิโลเนี่ยนะครับผมเขาเคลมมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ในความเป็นจริงมันไม่ถึงแน่นอน แล้วมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะลดลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า ครอบครัวผมก็มีใช้ EV นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีใช้นะครับ ก็คือใช้มี EV นะครับ ซึ่งระยะมันก็จะขยับถอยลงถอยลงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วส่วนเรื่องอื่นๆนะครับพี่ตู้โทรมาได้เลยนะครับ 0814490666 นะครับ ผมยินดีให้แจ้งรายละเอียดนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของตัว EV นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับ แจ้งพี่ตู้อย่างหนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ตู้นะครับ ไม่ได้เน้นรถที่แบบใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ เป็นรถที่เรียกว่านั่งกัน 3 คน 4 คนเดินทางไกลได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งในเรื่องของตัวไฮบริดนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งในตัวของตัว EV หรือว่าไม่ต้องยุ่งของเรื่องรถติดแก๊ส ผมแนะนำ Mazda 2 นะครับ ก็ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม อ่ะ เรามาชมกันต่อนะครับกับตัว Mazda CX-3 นะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ คันนี้ Mazda CX-3 2.0 ตัว Comfort ปี 2023 นะฮะ คันนี้พี่เคราคาพิเศษวันนี้ 548,000 บาทครับ คันนี้เลขไมล์ 40,000 กิโล เป็นรถมือเดียวออกห้างรุ่นท็อปสุดนะฮะ เช็คศูนย์ทุกระยะ เพราะว่าคันนี้รถยังมี warranty จากศูนย์ถึงปี 2028 หรือ 150,000 กิโลนะครับ
548,000 ก็พูดตรงๆนะครับว่าราคานี้ก็ซื้อตัวรถเล็กๆ
ใช่ครับ
หรือ Eco Car City Car เลยนะ แต่อันนี้ก็คือได้ออปชั่นสมรรถนะ
ใช่ ง่ายๆเลยอย่างแรกหลังคาก็ซันรูฟแล้วนะครับ
สูง
กล้อง 360 องศารอบคัน ล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ เกาะถนนอย่างดี แล้วก็ตัวที่ชาร์จไร้สาย Wireless Charger มีด้วยนะฮะ ระบบแอร์เป็นออโต้เบาะหนังปรับไฟฟ้า พร้อมกับ Memory Seat ด้วยครับพี่เค มี Memory Seat แล้ว
หายากนะครับตัวนี้มี Memory นะครับผมเบาะหนังไฟฟ้า
มี Memory Seat ด้วยนะครับ
Memory นะครับ
แอร์แบ็ก6ตำแหน่งนะครับ
หลังคาซันรูฟนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ใครอยากซื้อ CX-3 รุ่นเนี้ยเดินเข้าโชว์รูมป้ายแดงนะครับผมพี่จะไม่มีแล้วนะ
ครับ
พี่จะไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัว limited ไปแล้ว เป็นตัวสะสมแล้วนะครับผมเพราะต้องบอกเลยว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดพี่เดินเข้าโชว์รูม Mazda ป้ายแดงวันนี้นะครับ พี่บอกว่าอยากจะซื้อ CX-3 หลังคาซันรูฟเขามี CX-3 ตัวถังแบบนี้ให้พี่แหละ แต่ว่าจะเป็นไม่มีตัวซันรูฟตัวซันรูฟหาไม่มีแล้วครับผม
แต่ว่าตัวนี้หนึ่งเดียวเลย
หนึ่งเดียวแน่นอนครับหายากมากนะครับผมถ้าเกิดพี่จะหาตัวซันรูฟพี่ต้องหารถที่เป็น
มือสอง
มือสองและแล้วเลขไมล์สภาพตัวถังแต่ละคันแตกต่างกันแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ
คันนี้มีระบบ Apple CarPlay Android Auto ครับพี่เค
ตัวนี้นะครับหนังเขาก็
โอ้สภาพสวยมาก
มันเป็นแบบเหมือน Alcantara นะ
ใช่ฮะ
มันไม่ได้สกปรกไม่ได้เก่านะแต่มันเป็นลายแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็น Kevlar
คันนี้ครับพี่เค ถ้าเราทำเรื่องฟรีดาวน์นะ
ครับ
ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณสัก 9,000 บาท 8,000 ไปปลาย 9,000 ครับ
ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาท
ได้รถสมรรถนะที่ดีเครื่องยนต์ที่ผมคิดว่ารถคันเดียวคันนี้ คิดว่าไปได้ทั่วประเทศไทยแล้วนะ ตอบโจทย์เลยครับ กุญแจของเราให้มาครบ2ดอกนะครับพี่เคมีมาครบแล้วทั้ง2ดอกเป็นกุญแจ keyless รุ่นใหม่ นะฮะแบบนี้ ครบ2ดอกนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครบ
กุญแจเป็น new แล้วนะครับเป็นทรงแบบใหม่
เป็น ตัวใหม่แล้ว
นะครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับมีระบบ Push Start ด้วยครับพี่เค มันตัวท็อปสุดแล้วฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ท
ฝากเปิดห้องเครื่องนิดนึง
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ราคา 548,000 บาทนะครับผม ราคารถนี่เหมือนตัว city car eco car คันเล็กๆนะครับแต่ว่า สมรรถนะกับ option นี่คือ ได้เป็นแบบว่าตัวรุ่นใหญ่แล้วอะ
จัดเต็ม
ความใหม่ความเนียนนะครับผม คลิปมาก
ถ้าเราจะเปรียบ option นะครับพี่เคตัวนี้ผมให้ว่า option เขาเหมือน CX-5 เหมือนเลย
เหนือกว่า CX-5 ด้วยเพราะว่าได้หลังคาสลูป
ใช่
Skyactiv G นะครับก็ confirm นะครับผมนี่น็อตฝาหน้าไม่เคยถอดนะครับเบ้าหัวโช้คเดิมโรงงานทั้งหมดเอาง่ายว่าคานหน้าคัสซีสปอตรอบคันนะครับท้ายเดิมโรงงานหมด
ครับผม
นะครับการันตีเลยว่าสวยๆเลยนะครับก็อย่างที่เรียนแจ้งนะว่าวันนี้ถ้าเกิดเดินเข้าโชว์รูม Mazda นะครับแล้วก็บอกว่าต้องการซื้อ CX-3 ที่เป็นตัวซันรูฟไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
แต่จะมี CX-3 ที่เป็นตัวถังแบบเนี้ย
ครับ
แต่ว่า option จะไม่ได้ซันรูฟแบบนี้ขายอยู่ปกตินะครับ
คือไม่มีสลูปแล้วตัดสลูปออก no sunroof แล้วฮะ
ไม่มีซันรูฟแล้ว นะครับผม คือเอาง่ายว่ารุ่นท็อปซันรูฟโรงงานไม่มีแล้ว
เบาะหนังสีดำโอ้สวยครับ
ตัวนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ล้อก็ ใหญ่อยู่นะ548,000 บาทนะกับ option แบบนี้นะครับผม
นี่
ผ้าคลุมรถโรงงานเราก็มีแถมให้นะครับ
มีให้ด้วยนะครับขออนุญาต
<laughs> เพราะว่าเขามีมาให้เรา นะครับ
ตัวนี้มันสามารถปรับพับเบาะได้นะฮะไอ้ตรงที่บังสายตาตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ
จุดเด่นคันนี้ก็คือกล้อง 360 หลังคาซันรูฟ เบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อม memory นะครับซึ่งไปดูเลยว่า
ใช่ฮะ
CX-3 คันอื่นไม่มีแน่นอนนะครับแล้ว Mazda ต้องบอกนะครับว่า เทคโนโลยีสมรรถนะยุโรปมาก
ครับ
แต่การดูแลรักษาแบบญี่ปุ่น
<coughs> เนี่ยฮะพอมันปรับแล้วก็จะวางของได้เรียงยาวเลย
อ่ะยาวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเนอะนะครับ ในเรื่องของริ้วรอยนะครับผม
สภาพเนียนกริบ
ไม่มีนะ
ไม่มีรอยเลย
สภาพแบบโอเคมาก
ใช่
รถวิ่ง 40,000 โล
ครับพี่เค
นะครับ
ไม่มีรอยเลย สวยงามฮะ นี่ตัวนี้ยังมียางอะไหล่แล้วนะ ยังไม่ได้ตัดออกนะครับ มียางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์ครบหมดเลย
อุปกรณ์ครบหมดนะครับยางอะไหล่
นี่
ชอบนะรถที่มียางอะไหล่เนาะ อันนี้คือเราเลือกไม่ได้นะมันออกแบบมาจากโรงงาน
ใช่ฮะ
เพราะว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้รถจะไม่มียางอะไหล่แล้ว
ใช่ฮะ ใช่ ขออนุญาตนะครับ
548,000 บาท รถปีอะไรนะครับ
คันนี้รถปี 2023 ครับพี่เค
รถปี 2023 รถวิ่ง 40,000 กิโลเมตร มี warranty จากศูนย์มาสด้าไทยแลนด์นะครับ
ใช่ฮะ
หมายถึงว่ารถเสียมีปัญหาเข้าศูนย์มาสด้าได้ทั่วประเทศไทยถึง
ปี 2028
ปี 2028 หรือเลขไมล์
150,000 กิโลครับ
ครับผมครับสบายใจนะครับผม
ยาวๆฮะ
มี warranty นะครับผมถึง 150,000 กิโลเมตร หรือปี 2028 นะครับผมตัวนี้หาไม่มีในรุ่นอื่นจริงๆนะครับผมไม่มียังไงบ้างนะครับ นี่ตัวนี้ได้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อม memory นะครับผมหลังคาซันรูฟนะครับ แล้วดูสภาพรถนะครับ
นี่ เครถเช็คศูนย์ทุกระยะเลย นี่
นะครับเดี๋ยวเอาดูหน่อยแล้วก็นี่ได้กล้อง360นะแล้วก็รถ เช็คศูนย์ตลอด
ใช่เพราะรถยังมี
นะครับ
warranty ไม่ขาดจากศูนย์นะครับ
รถมี warranty ยาวๆนะครับรถมี warranty ถึง
ใช่เช็คตลอด
150,000 กิโลเมตรเลขไมล์ 40,000 โลตอนเนี้ย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับราคานี้ซื้อเถอะ 548,000
สมมุติตอนนี้เราเดินไปป้ายแดงอะครับพี่เคเราได้มาด้า2นะ500,000 กว่าบาท
ถ้าวันนี้พี่เดินไปซื้อป้ายแดงพี่ได้ตัวถูกที่สุดเอาง่ายๆเลยพี่ได้ตัว
อ่า
low สุด
อ่า
ตัว low สุดตอนนี้ก็อยู่ 540,000มาด้า2รุ่นถูกที่สุดอ่ะ
ของ มาด้า2ด้วยนะมาด้า2ด้วยนะ
มาด้า 2รุ่นถูกที่สุดตอนนี้พี่เดินเข้าโชว์รูมก็
เป็นอีโคคาร์นะครับ
540,000วาดพูดคำนี้ใช่เลยนะ
ใช่
แต่คันนี้พี่ได้รุ่นท็อปแล้วไม่มีแล้วด้วย
แล้วไม่ใช่ตัว low ด้วยตัวท็อปสุดและเป็นเครื่องยนต์ตัว
ตัวท็อปสุด
2,000 นะครับ
ขับทางไกลดีนะครับ
เขาสาย crossover นะ
option มาครบหมด
แล้วก็ช่วงล่างผมบอกก่อนว่าช่วงล่างเขาเกาะถนนหนึบมากๆนะครับ ทัศนวิสัยดีนะฮะ ตัวนี้มันจะมี Daytime มาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราต้องวิ่งนะครับมันถึงจะขึ้น
มาด้าเขาดีอย่างนี้
ใช่มันต้องขึ้นฮะ
นะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคัน นะครับผม ก็สนใจคันไหนชมเพิ่มเติมทักทายกันได้
มันจะมี Daytime มาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
นี่ก็ Honda City นะครับผม 200,000 หน่อยๆเท่านั้นนะครับนี่ Toyota Camry นะครับ มีทั้งซันรูฟไม่ซันรูฟ Mazda 2แล้วก็มีตัว ถ้าหารถราคาเบาๆเรามีอะไรบ้าง
นี่
แสนกว่าบาท
อาเมส ได้ อเมล่าได้อเมล่าแสนต้นๆเองฮะอาเมสได้ครับ มีหลายคันนะ
นิสสันโนตนี่ก็น่าเล่น
นิสสันโนตก็200,000 กว่าบาทพี่เค ต้องดูว่าถ้าพี่สนใจไปเรื่องเงินผ่อนนะครับผมคิดว่าราคา200,000
ไม่ก็น้อย
กว่ากับแสนกว่าบาทเนี่ยผมว่าค่างวดผ่อนไม่ต่างกันเยอะ ผมคิดว่าต่างกันไม่เยอะอะไม่เยอะผมพูดเลยไม่เยอะ
ผ่อน300,000เนี่ยเพราะว่าร้านเราอ่ะได้เป็นตัว
ครับ
A dealer ดังนั้นเนี่ยยอดดอกเบี้ยหรือสิทธิพิเศษจะมีให้เยอะกว่า
ครับ ถ้าผ่อนประมาณ200,000 กว่าบาทผมคิดว่าประมาณ 5,000 บวกลบนะฮะโดยประมาณนะฮะ
นี่นะครับอเมร่า
อเมร่าก็มีนะครับ เราจะมีอเมร่าคันนั้นนะครับพี่เค ราคา 138,000 อยู่ตรงนี้
138,000ไปดูกันนะครับ
อยู่ด้านนี้เลยฮะ
ชุบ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 มาดูนะครับ
คันนี้ครับผมราคา 138,000 บาทครับนิสสันอเมร่า
138,000 บาท
ใช่ครับคันนี้เลย
โอ้โหราคาดีมาก
ตัวนี้มีจอ Android แล้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลังมาแล้วนะ
ไปซื้อที่ DDS นี่ราคา 138,000 ก็ได้รถ สามารถขับขี่ได้เลยนะไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วโห
ใช่ฮะ
นะครับนี่ได้เกียร์ออโต้นะครับกล้องถอยหลังมีให้ครบมีจอ Android ด้วย
มีจอ Android ด้วย
ราคาสบายๆนะครับตัวนี้
ถ้าคันนี้ใครอยากจะทำเรื่องผ่อนนะครับดาว 23,000 ผ่อนเดือนละ 2,500 กว่าบาท
ผ่อนเดือนละ 2,500 กว่าบาท
ใช่ครับพี่ผ่อนมอไซค์อ่ะ <laughs> ผมพูดกันแค่นี้เลย ผ่อน 2,000 กว่าบาทพี่ผ่อนมอไซค์กันอ่ะแต่คันนี้ต้องดาวนะดาว 23,000 ครับผม
ครับ นะครับก็ฝากเบอร์ว่าไว้นิดนึงครับ
ครับผมว่า DDS นะครับ 0840014802 0840014802ว่า DDS ยินดีให้บริการครับผม
นะครับ ครับเราบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงส่งรถทุกจังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการพบกับเราอีกทีนึงวันพรุ่งนี้นะครับผมวันอาทิตย์
พรุ่งนี้ครับ 10 โมง
นะครับ แอด นะ Accord มีไหมคะ
ตอนนี้ Accord ยังไม่มีเลยครับพี่เค
พี่ Accord ยังไม่มีนะแต่มีแคมรี่
มี Camry ครับผมมีทั้งตัวไฮบริดกับตัว 2.0 นะครับ
ใช่หรือจะเบนซ์แบบนี้ก็ 500,000 กว่าบาท
ครับผม
นะครับพี่ซียานะครับผม อย่างนี้ก็ 568,000 นี่ได้ E 250นะ AMG ทั้งคันหลังคาแก้วเกียร์คอแล้วด้วย นะครับผมหรือถ้าเกิดโอ้โหหล่อจัดจ้านสวยๆแบบนี้เลยก็
รุ่นใหญ่เลยนะ CLS
900,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับ
คันนี้ป้ายแดง4 ล้านไหมพี่เค
ป้ายแดง 4-5 ล้านนะ
4 <laughs> ล้านกว่า
ครับ
นี้เราเหลือแค่ 900,000 กว่าบาทนะครับ
ใช่นะครับ
ประหยัดไปประมาณ
ตัวนี้ก็ 700,000 กว่าบาท
75% อย่างน้อย ใช่
นะครับ C Coupe ก็ 500,000 กว่านะครับ
นะครับใครบอกว่าเบนซ์ราคาหนูต้องเป็นล้านไม่ใช่นะฮะตอนนี้ราคาดีแล้วก็ร้านผมเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะ
ใช่ อันนี้
อยู่ใกล้แยกลาซานนะครับอยู่ติดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีลาซานทางออกที่2นะฮะมาง่ายถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเข้ามาดูรถที่ร้าน
ใช่
ทักแอดมิน เดี๋ยวแอดมินปักหมุดไปให้
ครับผม
เจอแน่นอนตรงแน่นอนนะครับแล้วก็ร้านเปิดบริการทุกวันมีไฟแนนซ์เซ็นให้ทั่วประเทศไทยแล้วส่งมอบรถทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ นี่ท็อปสุด HRV แบบนี้ก็ 700,000 กว่าบาท
โอ้โห
นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการพบกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย 10 โมงเช้าเนาะพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ 10 โมง